แค่มองตาก็เข้าใจ เนิ่นนานแล้วที่มีเธอกับฉัน ผูกพันจนเหมือนเพื่อนที่วางใจกันเสมอมา
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ครูดอยสี่คูณสี่เดินทางมาที่ อีซูซุศาลาเชียงใหม่นะครับสำนักงานใหญ่ วันนี้เรามาพบกับเจ้า DragonMax นะครับจะเป็นตัวแต่งนะครับ ของ Isuzu นะครับ แต่งเครื่องใช้เครื่อง สองจุดสอง ในการแต่งนะครับ แล้วก็ทำไฟ แอล อี ดี นะครับ มีไฟ แอล อี ดี Daylight นะครับ ข้างในก็เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับข้างในมีอะไรนะครับ นี่ก็จะเป็น body ของเครื่อง ตัว ที เอฟ อาร์ มา modify ใหม่หมดเลยนะครับทั้งสีใหม่ ด้านในภายในใหม่เครื่องใหม่ล้อแต่งนะครับเบรก ของ Brembo แท้นะครับแม็กเป็นแบรดลีย์นะครับยางเป็นของโยโกนะครับหน้ายาง สองสองห้า ทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับมาดูด้านหลังนี่ก็ดิสเบรกเหมือนกันนะครับดิสหน้าดิสหลังตอนนี้ก็รีดแรงม้า สองร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับโหเยอะมากเยอะกว่าตัว สามพัน อีกนะครับ คันนี้ก็เป็นคันเดียวในโลกนะครับเครื่อง สองจุดสอง ที่ออกมาใหม่เนี่ย แรงกว่า หนึ่งจุดเก้า แน่นอนท่านผู้ชมท่านไหนที่กำลังตัดสินใจนะครับสำหรับเครื่อง สองจุดสอง นั้น แรงแน่นอนนะครับแรงตั้งแต่เกิดถ้าใครอยากแรงเพิ่มก็สามารถ ไปปรับจูนได้นะครับ
เราผ่านอะไรมาด้วยกัน ไม่ว่ารอยยิ้มหรือคราบน้ำตา วันที่เธอนั้นมี
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ
ความสุขอิซูซุสุขยิ่งกว่า ไม่ว่าเธอจะมีฝันใด อิซูซุจะสู้ไปพร้อมเธอ
สวยงามมากครับพวงมาลัยทำใหม่หมดเลยครับตัว สองจุดสอง ตัวใหม่เลยนะครับนี่เป็นสวยงามครับเป็นแบบอาคันทาร่านะครับเป็นหนังกลับปุ่มพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับกดได้เลย โอ้หน้าปัดเดินไม้ครับโอ้โหขนาดสิบนิ้ว กว้างแล้วมีมาตรวัดอะไรหมดเลยครับนี่ก็เป็นจอโอ้สิบเอ็ดนิ้วครึ่งครับ ข้างในสวยหรูครับไม่ใช่แรงอย่างเดียวนะครับเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับที่ใส่เข้ามาเป็นของ อี ซี ยู Shop นะครับมี Push Start ให้นะครับ ปุ่มหน่วงความเร็วลงเขานะครับนี่ครับ ใส่มาให้จัดเต็มครับ เกียร์ออโต้แปด speed หยุดเครื่องอัตโนมัติเวลาจอดไฟแดงหรือจอดนิ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่ม กันล้อหมุนฟรีนะครับถ้าต้องการ drift ต้องการซิ่งก็ปิดได้ครับ นี่ก็เป็นปุ่มเผาไหม้ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับผม ช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้พร้อมครับ เนี่ยเบาะหนังนุ่มครับแต่งมาพร้อมข้างในแคบนั่งได้ครับ ฝังเครื่อง สองจุดสอง เข้าไปนะครับนี่ modify ใหม่ครับฝังใหม่ มีตัวยูโรไฟด้วยนะครับ นี่เลย ยัดใส่เครื่องตัวถังคุณปูครับ ตัวใหม่ใส่เข้าไปตัวนี้เป็นตัวปรับแต่งใหม่นะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะ มีการทำ เครื่องแบบนี้มาก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ในอนาคตข้างหน้าอาจจะทำมาแค่เครื่อง สองจุดสอง นะครับ สามจุดศูนย์ อาจจะไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็จะมาปรับที่เทอร์โบหรือว่าเรื่องความเร็วแทนนะมาจูนจูนเป็นเป็นรุ่นรุ่นไปนะครับในทิศทางของ อีซูซุนั้นอาจจะไปในทิศทางของอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟฟ้าตอนนี้รถไฟฟ้าก็ได้ ทำขายแล้วที่ประเทศนอร์เวย์นะครับท่านผู้ชมท่านไหนสนใจจะออกรถติดต่ออีซูซุศาลาเชียงใหม่นะครับทั้งห้าสาขาได้เลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจนะครับมีรถสำหรับการทดลองขับนั้นเยอะมากนะครับนี่เป็นทั้งเครื่อง สองจุดสอง เครื่อง สามพัน นะครับมีทุกรุ่นให้ลองนะครับที่สำนักงานใหญ่นะครับ ศูนย์บริการอีซูซุศาลาดอนจันทร์นะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็มา ลองกันได้ครับ
จากเหนือจรดใต้ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ เราจะไปด้วยกัน
เราจะไปลองคันนี้กันนะครับนี่เป็น มิวเอ็กซ์ นะครับเครื่อง สองจุดสอง นี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับ สองจุดสอง มิวเอ็กซ์ เดี๋ยวเราไปลอง กันนะครับข้างหลังเป็นดิสเบรกครับข้างหน้าดิสเบรก นี่แหละครับก็ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งล้านกว่าบาทนะครับ นี่ใครบอกว่าอีซูซุไม่มีรถเก๋งนะครับนี่คือรถเก๋งของอีซูซุครับผม นี่ตัวนี้เลยสวยๆนะครับตัวใหม่ครับเครื่อง สองจุดสอง เราจะไปดูว่า จะแรงการออกตัวจะเป็นแบบไหน feeling การขับจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวครูดอยสี่คูณสี่จะทดลองขับให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี้เราก็ขึ้นมาที่ บนรถ แล้วนะครับบนรถของ มิวเอ็กซ์ เครื่อง สองจุดสอง ตัวใหม่นะครับจะมีเป็นเบาะไฟฟ้านะอยู่ด้านข้างนะครับท่านผู้ชมดูนะ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปรับเอนนะครับนี่ปรับเอน เบาะก็จะเอนนะครับ ปรับเอนปรับไปข้างหน้า ปรับแปดทิศทางนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ขยับไปด้านหน้านะครับนี่ดันขึ้นก็ นะครับตัวเบาะก็จะขึ้นนะครับ ดันลงนะครับ ปรับได้อิสระแปดทิศทางนะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้าครับผมนี่ ถ้าเรากดลงปุ๊บ อ่ามันก็จะมีแรงต้านที่ที่เท้านะครับที่เราเหยียบเบรกนะครับ
อ่า
นี่หมุนโอ้นี่ตรวจสอบดูก่อนจะออกรถมีอะไรกีดขวางไหมนะ
ครับเวลา ใช่ครับ ครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าจะ
ว้าวเบามาก
อ่าเบาครับไม่ใช่ไม่ใช้ในส่วนของตัวพวงมาลัยไฟฟ้า
เบามากๆคือความความเร็วยิ่งเพิ่มขึ้นพวงมาลัยยิ่งหนักขึ้นใช่ไหม
จะหน่วงลงใช่ครับหน่วงตามความเร็วครับอันนี้ยังไม่ต้องแตะคันเร่งเราแค่ปล่อยเบรกเขาก็จะไหลไปก่อนอาจจะควบคุมง่ายกว่า
อ่า เนาะ ไหลไปเองเลย ลองออกตัวนะครับออกตัวไป แตะคันเร่งไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้
อ่าเขาก็จะไม่ให้ดูจอเพื่อความปลอดภัย
อ่าอันนี้ก็ความเร็วอยู่ที่สี่สิบ
ครับ ครับ
สี่สิบขึ้นมาสี่สิบห้านะ ครับ ก็ การเปลี่ยนเกียร์นั้นแทบไม่แทบไม่รู้สึกเลยนะครับมัน
อ่าครับ
ต่อกันสนิทมาก
ใช่ครับแต่ครับ
อันนี้ในความเร็วอยู่ที่แปดสิบนะครับนี่
อ่าเดี๋ยว
พวงมาลัยก็จะหนักขึ้นนะครับตอนนี้พวงมาลัยหนักขึ้นครับเพื่อความปลอดภัยนะครับความเร็วเพิ่มขึ้นพวงมาลัยหนักขึ้น
หนักขึ้น ใช่ครับ ใช่ครับว่าตอนนี้เป็นช่องทางเดินถนน
เจ็ด อ่าฮะ
อ่าถ้าเสร็จปุ๊บ
อ๋อดึงดึงดึง
อ่าอ่ามันจะดึงที่พวงมาลัยเวลาจานออกนอกเลน
อ่ามันดึงพวงมาลัยเอง
อ่าตอนนี้เป็น L L D W ก็คือ Lane Departure Warning เพื่อการเวลาลูกค้าง่วงอ่าอ่าครับเวลาออกอาจจะเตือนใช่ครับ
อ่าเนี่ยอ่าอ๋อเนี่ย นี่จะอ่านี่เตือนนะครับมันจะเตือนให้เรานะครับนี่ล็อกคันเร่งไว้ที่เจ็ดสิบตลอดเวลานะครับ
ใช่ ใช่ครับ
มันจะเร่งเองแต่ก็ยังตามคันข้างหน้าอยู่
อ่า ใช่
เร่งเองนะครับนี่
ครับ
นี่ผมไม่ได้เหยียบอะไรนะครับเนี่ย
อ่าแต่เขาเตือนต้องจับพวงมาลัยห้ามเอามือออก
นี่เขาบอกอ๋อนี่ อ่าต้องจับพวงมาลัยด้วยนะอ่า
ครับ
นี่มีเตือนนะครับเวลาง่วงเวลาอะไรก็
อ่า
โอ้ช่วยในการขับขี่นะระยะทางไกลได้ดีมาก
ใช่อ่า
ไม่มีเตือนมีบอกเหมือนมีเหมือนมีเพื่อนร่วมทางอะเนาะ
ประคองไปเรื่อยๆ ใช่ <laughs> ครับ
เออเหมือนมีเพื่อนร่วมทางขับไปแล้วอ้อเนี่ยเอามือออกเอ้ยอย่าเอามือออกพวงมาลัยนะแล้วก็
ใช่ครับ
ขับไปเนาะ
อันนี้ก็อย่างถ้าคันหน้าเร่งเขาก็จะเร่งตามถ้าคันหน้าเบรกเขาก็จะเบรกตาม
อ่า ตามเลย
อ่าอันนี้ก็ประคองไปเรื่อยๆครับ
มาเบรกอ่าเบรกให้เนี่ย
อ่าใช่ครับ
นี่ผมไม่ได้เหยียบเบรกนะครับเนี่ยเบรกให้เลยนะโอ้โห สุดยอดมากคันข้างหน้าเบรกเราเขาก็เบรกคันข้างหน้า
แล้วก็จะไป ใช่ครับ
ข้างหน้าเร่งความเร็วเราก็เขาก็เร่งความเร็วตามเรานะครับ
เขาก็จะเร่ง ใช่ครับ
คันอื่นแทรกมานะก็
ครับ
อ่ามันก็เร่งตามคันนี้ด้วยนะเร่งตามคันนี้ไปเลย
ครับ
set auto ไปเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าวันนี้หลุดหลุดหลุดไปมันก็จะหาจับคันใหม่หาจับคันนี้
ใช่แล้วดูคันนี้เบรกเขาก็จะเบรกให้
อ่าจับคันสีฟ้าคันสีฟ้าเบรกเราก็เบรก
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น blind spot เวลารถมาจริงๆแต่
อ๋อรถมามีมี blind spot ขึ้นครับ
อ่าสีส้มๆกับ
เป็นรถ พี พี วี ที่คันใหญ่เนาะจะจะมาดูวงเลี้ยวดูนะครับว่า
อ่าครับ
จะเลี้ยวได้กว้างหรือแคบยังไงนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับปกติรถกระบะทั่วไปนะจะจะเลี้ยวเนี่ยไปเลนสามนะครับเรามาดูนะจะจะอยู่เลนไหนนะมาดูนะครับ
เดี๋ยวนี้ได้เลยใช่ครับ
เลี้ยวแล้วนะครับเลี้ยวแล้วครับโอ้โหสบายสบายครับผม
อะไร
แสดงว่าวงเลี้ยวแคบนะครับปกติกระบะทั่วไปก็นู่นแหละครับเลนสามนะครับ อ่าเกียร์เจ็ดนะครับเกียร์เจ็ด
ตอนนี้จะมีแปด
นี่
speed แปดเกียร์
เอามามาดูที่เกียร์แปดนะครับนี่โอ้ไหลลื่นครับไหลลื่น
ครับ
ช่วงล่างนิ่มนิ่มนวลนะนิ่มนวลเหมือน feel ขับรถเก๋งเนาะไม่ไม่ไม่สะท้านขึ้นพวงมาลัยหรือสะท้านขึ้นเท้าหรือช่วงล่างเนี่ยแทบไม่รู้สึกเลยนะครับ
ครับ อ่าอัตราเร่งเป็นไงครับสองจุดสอง
อ่าเราเร่งโอ้เนี่ย โอ้อัตราตอบสนองไวมากต่อเท้าเนี่ยไวมากครับ
ครับ
ออกตัวก็ไวจากเมื่อกี้นะครับลองออกตัวดูไวกว่า หนึ่งจุดเก้า นะครับลอง หนึ่งจุดเก้า
ครับ
ก็จะค่อนข้างอืดๆนิดๆนะฮะ
ไปลองมาความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอย่างแรกเลยอ่าสองจุดสองเครื่องยนต์ตัวใหม่อัตราเร่งเป็นไงบ้างครับคุณโก
อัตราเร่งนะฮะจากที่เปรียบเทียบกับตัว หนึ่งจุดเก้า แล้วกันนะครับเนาะ
ครับ
ก็ตัวนี้ตอบสนองเท้าได้ดีมากๆนะครับการออกตัวนะครับ
ครับ
แล้วก็แม้กระทั่งเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยโอ้แบบ
เป็นไงบ้างครับ
แรงแรงมาแบบไวมากนะครับ คือ
อ๋อ
แทบจะเท่าๆกับเครื่อง สามจุดศูนย์ ที่ผมใช้อยู่เลยนะครับ
โอ้เปลี่ยนเกือบเกือบเท่าสามพันเลยเอาคูโบใช้เครื่องสามพันอยู่
ใช่ครับ ใช่ใช้เครื่อง สามพันอยู่นะครับ
อ่าสองจุดสองอัตราเร่งเกือบเท่าสามพันเลย
ครับ
ช่วงล่างเป็นไงบ้างครับช่วงล่างของ มิวเอ็กซ์ อยากให้ครูรีวิวหน่อย
ช่วงล่างช่วงล่างคือนิ่มนวลนะครับ คือ feel รถเก๋งเลยนะครับ
ครับ
เราขับรถเก๋งคืออย่างนั้นเลยนะครับปกติผมขับกระบะแหนบหลังใช่ไหมครับก็ขับไปนี่โอ้โหสถานขึ้นหลังเลยครับอ่า
อ่า ครับ
แต่ถ้าเป็นคันนี้คือนิ่มนวลมาก เพราะว่าเนื่องจากข้างหลังเป็น coil spring ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นสปริงหน้าหลังนะครับ
อ่านิ่มกว่า
การเบรกก็ดีมากนะครับนิ่มดิดหน้าดิดหลังนะครับ
ครับ อ่าแล้วเมื่อกี้พาไปลองระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส อ่าเป็นระบบอ่า Adaptive Cruise Control ควบคุมความเร็วรถคันหน้าเป็นไงบ้างครับคุณโก
เป็นระบบที่อัจฉริยะมากครับชอบมากๆเลยนะครับก็คือคันหน้าเร่งเราเร่งคันหน้าหยุดเราหยุด
อัจฉริยะ อ่า อ่า
โอ้แบบ เรียกตอบสนองกับการใช้ชีวิตในเมืองเลยรถติดอะไรเงี้ยโอ้
ครับ เมื่อกี้แอบแอบออกนอกเลนเป็นไง
ใช่เราลองเราลองแกล้งเนาะก็ลองแกล้งน้องดูนะครับขยับขยับน้องก็ดึงพวงมาลัยเรากลับมาเลย
แกง ดึงพวงมาลัยกลับด้วย
โอ้ดึงพวงมาลัยกลับมาเลยแต่ไม่ไม่ไม่แบบไม่ได้ feel แบบตกใจนะค่อยๆดึง
อ๋อไม่ใช่แบบกระชากมาก
ใช่ครับ
ครับโดยรวมเป็นไงบ้างครับให้คะแนนเต็มสิบคูโบให้สักเท่าไหร่ครับ
ถ้าให้ถ้าให้สิบเอ็ดได้ผมจะให้นะครับแต่ว่าเต็มสิบให้สิบนะครับ
คันนี้ ให้สิบเอ็ด อ๋อ โอเคครับดีแม็กดีจริง
ดีแม็กดีจริง